เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมมาเลือกรถใช้งานครับรถใช้งานราคาจักรยาน 27,500 บาทครับขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับโตโยต้าครับอึดทนแน่นอน 27,500 บาทคุ้มมากครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างเลี้ยว ช่วงล่างได้ครับเลี้ยวไม่ดังครับ แอร์ต้องเช็คหน่อยนะครับแอร์ต้องเช็คหน่อยนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าแอร์เย็นต้องขออภัยด้วยนะครับแอร์ต้องเช็คหน่อยครับ พอขายตามสภาพนี้เลยสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ หลังคาเรียบๆไม่มีผุ เบาะผ้าสะอาดไม่ขาดนะครับ สวยๆเล่มเอกสารชุดโอนครบราคาย่อมเยา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ